นายเอาไปอ่านก่อนก็ได้ อ่านเสร็จแล้วค่อยมา
ทำอะไรคะ
เป็นด็อกเตอร์สเตรนจ์
แต่สักพักเราก็ปีน ถ้าแกเก็บดีมากมันจะปีนไม่ได้
อ่านขายหัวเราะไหมครับ เขาขาย
ยามาดาโนริ
ขอขายหัวเราะเล่มใหม่หน่อยครับพี่
เล่มที่เท่าไหร่
อ๋อ นี่มันยุคของครอบครัวตึงหนืดแล้ว ขายหัวเราะน้องนู่นไปร้านชำแปะข้างหน้านู่น โอ้โหบอกคาดดังเกินอันเนี้ย ไม่รู้ไหมเราเจออะไรบ้างอะ
เขาเป็นคนบอกให้แกมาโรงเรียน
ทั้งหมดมันเป็นเพราะแกคนเดียวเลยเว้ย แกบอกให้เรามาโรงเรียนอะเราก็มา
จะสลายไป ช่วยจับมือฉันไป
หลับอีกแล้ว
เขาทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำแล้วแม่ก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาอยากเป็นหมอหรือเปล่า
ช้าๆแล้วเขาก็จะบอกขอบคุณเราพอบอกขอบคุณเสร็จเราก็ถอยไป เราจะจบ
สุดเลยครับผม ก็ตอนนี้เราเข้าสู่ซีนที่จะตัวเป็นเวทีใหญ่นะครับผมก็ตื่นเต้นมากดูครับ คนดูเยอะมากเลยฮะ นี่ท่านผู้ชมประมาณสองร้อย
อืม ทีมงานหมดเลยค่ะ
คนนะครับผมก็ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับกับซีนนี้ก็ อยากเห็นภาพแบบในจอทีวีเลย
เป็นไงคะ
ก็ตื่นเต้นมากๆกับซีนใหญ่ที่ ภาพที่คิดไว้ในหัวกับภาพที่ เป็นจริงนั้น ดีกว่าที่คิดมากๆครับผมแล้วก็คนเยอะๆด้วยมีทั้งเอ็กซ์ตร้าที่ ที่เราได้รับเชิญมา แล้วก็มีคนที่เดินสยามจริงๆเดินมาดูได้เป็นไทยมุงของจริงเลยนะครับผม
แหม กี้นี่นะเป็นคอนเสิร์ตที่มันมากเลย
ใช่ครับและเราก็ยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยครับผม
มันมากเลย
<laughs> ฝากด้วยนะครับผม